ผู้ที่แสวงหาความก้าวหน้า ควรรู้จักสร้างจุดยืนหรือแนวทางให้กับตัวเอง เพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิต แต่เมื่อใดก็ตาม ปรากฏว่าแนวทางที่วางไว้ตอนแรก ไม่ใช่สิ่งที่ตนเองมุ่งหวัง ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แนวทางที่เลือกไว้ ต้องเป็นสิ่งที่ตนเองชอบและทำได้ดี ไม่เบื่อหน่ายสำหรับผู้ที่สิ้นหวัง จมอยู่กับอดีตนั้น จะต้องลุกขึ้นต่อสู้กับชีวิตต่อไป ความล้มเหลวในชีวิตที่ผ่านมา เป็นเพียงเหตุการณ์เลวร้ายบางอย่าง ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเท่านั้น ทางที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นใหม่ ปล่อยอดีตให้ผ่านไป ถือไว้เป็นบทเรียน เพื่อจะไม่เกิดขึ้นอีก ในการเริ่มต้นครั้งใหม่ หากมัวแต่กลัวว่าจะเป็นอีกเหมือนแต่ก่อน ความสำเร็จไม่เกิดขึ้นแน่นอน จงลบอดีตที่สิ้นหวังทิ้งไปให้หมด จากนั้นก็มองไปข้างหน้าดีกว่า เพราะหนทางสดใสรออยู่ ประการสำคัญที่ขาดไม่ได้ คือความอดทน อดทนกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น อดทนต่อสภาพที่บีบคั้น และความผิดหวังอื่นๆ ทุกอย่างไม่ใช่เพียงแต่คิดไว้แล้วจะเกิดขึ้นได้เอง แต่รู้จักทำให้ดี รู้จักรอคอย ไม่ช้า ความสำเร็จก็จะปรากฏคุ้มค่ากับการรอคอย